มาครับ อยู่กับ Isuzu Mu-X นะครับ ปีประมาณ สองพันสิบสี่ สิบห้า นะครับ ติดตั้งจอ Android เป็นจอ Android จาก Alpha Acoustic นะครับ ตัวนี้เป็น ที คิว เก้า นะฮะ สี่หกสี่ Snapdragon นะครับ หน้าจอ ทู เค นะครับ ตัวนี้มาดูฮะ ติดตั้งพร้อมกล้องบันทึกหน้าระบบ Android นะครับ เดี๋ยวเข้าเกียร์ถอยนะครับ อ่า โชว์กล้องถอยแล้วนะครับ มีเส้นกะด้วย โอเคครับ ตัดฮะ เปิด YouTube ฮะ อ่าในขณะที่ YouTube เล่นนะ ฝากช่องแต่งรถน้าไว้ด้วย มีงานอัปเดตใหม่ทุกวัน กด Subscribe กดติดตามกันไว้ได้เลย นี่ฮะ ขยายให้หน้าใหญ่หน่อยครับ ในขณะที่คลิปวิดีโอเล่นอยู่นะครับ สำหรับตัวนี้สามารถที่จะ render เสียงนะครับมาดูฮะ
มาครับมาครับ มาอีกแล้วฮะเครื่องเสียงมือสองนะครับ
เข้าเกียร์ถอยฮะเข้าเกียร์ถอยนะครับ เห็นไหมฮะ เสียงของวิดีโอยังคงเล่นอยู่นะฮะ
มือหนึ่งนะฮะในชุดมีอะไรกันบ้าง
ในขณะที่ นี่ฮะ
พารับ
กล้องถอยแสดงผลนะครับ
ชุดนี้ใส่กระบะ
เบาเสียงเลยฮะ เบาเสียงผ่าน control พวงมาลัยฮะ
ตุ๊ก นะครับหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย
นี่เบาเสียงเร่งเสียงผ่าน control พวงมาลัยได้ด้วยนะครับ
กระบอก
โอเค ตัดกล้องถอยครับ มาดูหน้าจอฟีเจอร์หลักกันหน่อยนะครับ
ครับสำหรับ
หน้าจอหลักนี่เป็นแบบนี้นะครับ หน้าจอแอปพลิเคชันครับ อ่า เชื่อมต่อกล้องบันทึกหน้าลองดูฮะ เรียกดูแอปพลิเคชันกล้องบันทึกหน้านะครับ นี่เลย กล้องบันทึกหน้าต่ำหน่อยปรับได้ปรับปรับปรับได้นะฮะ ปรับได้ปรับได้ฮะ นี่ช่างให้ปรับอยู่นะฮะ นี่ปรับ นี่ครับ โอเคเลยนะครับ ใครที่สนใจงานติดตั้งจอ Android นะฮะ แวะมาหาน้าได้เป็นระบบเสียบปลั๊กเล่นง่ายๆนะครับ กล้องบันทึกหน้ากล้องบันทึกหลังและกล้องถอยอยู่ในชุดเดียวกันครบเลยนะฮะ ตัวนี้ ที คิว เก้า นะฮะ จาก Alpha Acoustic นะครับ เล่นได้ครบครันแบบนี้ครับ หน้าจอเป็น ทู เค นะครับ เวอร์ชัน สิบสาม แล้วนะครับสำหรับ Android ตัวนี้ครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ